เบสที่แปลว่ากีตาร์เบสนะคะนะฮิคุที่แปลว่าเล่นดนตรีนะคะนะก็คือใช้พักนะคะนะในการดีดกีตาร์เป็นต้นค่ะ อีกคำหนึ่งก็คือโอนิกิริที่แปลว่าข้าวปั้นค่ะทาเบรุที่แปลว่ากินค่ะ อีกคำหนึ่งก็คือสุวารุที่แปลว่านั่ง เบนเคียวซูรุก็คือกำลังเรียนอยู่ค่ะ คุรุที่แปลว่ากำลังมาค่ะ โดยเราจะใช้ตัวโอนะคะนะในการเป็นเครื่องหมายบอกค่ะว่ายกตัวอย่างประโยคนะคะนะก็คือรินโกโอทาเบมาชิตะ ซึ่งมีความหมายว่าฉันนะคะ ซึ่งเขารับประทานค่ะ กินแอปเปิลไปแล้วค่ะ โดยที่ประโยคนี้จะใช้รินโกที่หมายถึงแอปเปิลนะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าเป็นกรรมของประโยคนะคะนะ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วทีนี้นะคะก็จะตามมาด้วยข้อความนะคะ ซึ่งใช้คำว่าตัวโอนะคะนะ ซึ่งเราจะไม่ออกเสียงว่าโวนะคะ จะออกเสียงว่าโอค่ะ โอเล็กๆนะคะนะ ในบางบริบทนะคะ อาจจะทำให้เราจะต้องสับสนว่าทำไมไม่มีตัววะที่บอกประธานนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราเนี่ยจะใช้ตัวสัญลักษณ์โอแทนค่ะ ซึ่งในบริบทเหล่านี้นะคะ อาจจะทำให้คุณเนี่ย จะต้องใช้ตัววะแทนนะคะนะ ซึ่งเป็นการพูดถึงประธานนะคะนะ แทนตัวโออย่างนี้ค่ะ นั่นแหละค่ะคือวิธีการนะคะนะ แน่นอนค่ะว่าในกรณีของ Dictionary เนี่ย ในเกมนี้นะคะนะ เราจะพยายามนำเสนอพวกฟอร์มต่างๆ เด่นชัดนะคะ แล้วก็รวมถึงฟอร์มของในรูปแบบของคำกริยาด้วยเช่นกันค่ะ เราอาจจะต้องมีความเข้าใจพอสมควรเพื่อฝึกฝนในการปรับไปปรับมาระหว่างการเปลี่ยนคำนามเป็นคำกริยา แล้วก็เปลี่ยนคำกริยาให้กับเป็นคำนามเป็นต้นนะคะนะ แล้วก็คำ ru word นะคะนะ ซึ่งคำเหล่านี้นะคะ เราจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า Ichidan verb การจะเอามาใช้นะคะนะ ต้องเข้าใจเงื่อนไขด้วยนะคะว่าในรูปของพจนานุกรมเนี่ยคำแรกเนี่ยควรจะเป็นคำกริยาโดดๆเลยค่ะ โดยที่อาจจะต้องตัดคำว่ารู้ออกไปนะคะนะ แล้วทีนี้ก็เติมคำที่คุณต้องการจะตามหลังยกตัวอย่างเช่นますก็คือในตอนนี้ค่ะ ませんผ่านไปแล้วค่ะ ましたแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือในรูปปฏิเสธค่ะก็คือ ませんでしたนะคะนะ ดังนั้นล่ะค่ะก็คือจะเป็นอีกหนึ่งรูปปฏิเสธนะคะนะ แล้วก็ยังจะมีรูปแบบตามหลังอีกแบบหนึ่งค่ะก็คือ U verb หรือก็คือกูดานนะคะนะ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เรียกกันว่ากูดัน verb หรือ U verb นะคะนะ การที่คุณจะใช้คำมาเชื่อมเหล่านี้นะคะนะ คุณอาจจะต้องทำการจบข้อความด้วย รูปคณะฟอร์มนะคะนะ ซึ่งมันจะเป็นการเปลี่ยนคำว่าอุค่ะ ก็คือหมายถึงหมวดที่ออกเสียงอย่างเช่นคุสุสุ สึ แล้วก็มุเป็นต้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในบางกรณีเนี่ยที่ลงท้ายด้วยคำว่ารุ อย่างเช่นคำว่าสุวารุที่แปลว่านั่งนะคะนะ เราจะเปลี่ยนสุดท้ายเป็นตัวเสียงด้วยอุนะคะนะทำให้เสียงที่ลงท้ายด้วยอิซาวนะคะนะ อาจจะต้องเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือลงท้ายด้วยมาสึมาเซนมาชิตะแล้วก็มาเซนเดชิตะแน่นอนนะคะนะ ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็คือ irregular word นะคะนะสำหรับคำที่ลงท้ายด้วยคำว่าซูรุเนี่ย เหมือนกับก่อนหน้านี้เลยค่ะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าลงท้ายด้วยคุสุซุแล้วก็มุ เราจะใช้คำว่ามาสุมาเส้นนะคะ และแน่นอนค่ะ ในกรณีที่มีการลงท้ายด้วยชิหรือว่าคินะคะนะ เราจะใช้คำว่ามัสึต่อท้ายนะคะนะ เพื่อเป็นการผันตัวรูปคำนั่นเองค่ะ เวลาพูดในประโยคนะคะนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือให้จำไว้นะคะว่า คุสุซุมุ แล้วก็ชิ แล้วก็คิสองคำนี้นะคะนะ พอรวมกันเนี่ยจะต้องใช้คำที่ลงท้ายด้วยคำว่ามัสึค่ะ มันเลยเป็นคำว่าทาเบนรุนะคะนะ